เครือข่ายกระบวนการฮั้วสวนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและก็ชั่วช้ามากเป็นการทำร้ายประเทศไทยอย่างร้ายแรงมากสมคบคิดกันปล้นชาติปล้นแผ่นดินอย่างแท้จริงเพราะเมื่อคุณยึดสภาสูงได้คุณก็มีสิทธิ์ในการให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกฎหมายตรวจสอบองค์กรและหน่วยงานต่างๆคุณสามารถกำหนดบุคลากรที่จะมานั่งในตำแหน่งองค์กรอิสระได้อะไรบ้างล่ะคณะกรรมการปปช.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสวพวกนี้เมื่อมาจากกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมแล้วก็กลายเป็นสวสีเทาและสีดำที่ไร้ความชอบธรรมที่จะลงคะแนนโหวตอะไรทั้งสิ้นผมเนี่ยทำข่าวการเมืองมา 40-50 ปีผมไม่เคยเห็นกระบวนการและการกระทำที่อุกอาจเช่นนี้มาก่อนเรียกได้ว่ายิ่งกว่าการรัฐประหารด้วยทหารซะด้วยซ้ำเรื่องที่ผมพูดเรื่องการฮั้วสวนั้นท่านผู้ชมอย่าทิ้งคลิปนี้ไว้นะฮะแชร์ไปให้หมดให้มากแชร์ให้คนทั่วประเทศไทยได้เห็นเก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าพรรคภูมิใจไทยคือตัวการของการทำลายสิ่งที่ดีงามคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมของประเทศไทยทุกอย่างที่ผมพูดนั้นผมพิสูจน์ได้เมื่อถึงเวลาจำเป็นต้องพิสูจน์มีคนพร้อมจะเป็นพยานให้ผมเยอะแยะไปหมด